เลี้ยงปูตาบ้านนาคูครับเพิ่นเชิญมานะครับตอนโควิด ก็เลย ได้มา ร่วมกิจกรรมครับ กวางสวยงามอยู่ในสวนกวางครับก็เลยเอามาถ่ายทำแป๊บหนึง สิไป ร่วม กิจกรรมเลี้ยงปูตานะครับเป็นประเพณีของ ทุกหมู่บ้านนะครับใน เขตตำบลสร้างถ่อน้อยนะครับอาจจะมีบ้านอื่นนำครับ วันพุธแรกของเดือน 6นะครับ มีพิธีการเลี้ยง ไปเรื่อยๆไปเรื่อย <laughs> ครับเอาเลยครับ อันนี้ไล่ยังครับเนี่ย
ม่นแค้นจังมันไปใส่ยันนี่ม่นแค้นก็บ่มา
ว่าเป็นตัว
โอ้ย
แล้วเป็นหยัง ตัวนี่กวางสวนเฮานี่ 100 กว่าตัว ปาดที่โธ่ โอ้ อันนี้ตัวแม่บ่นี่ ตัวผู้บ่โอ้ มันไทย มันไทยเขาตัวนี้ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวสิมา ม้วนหนึ่งไปอยู่ไสบ้านม้วนหนึ่งนอนไส ที่โทษ พึ่งเขามาได้นี่ บ่ฮู้ว่ามี สวนสัตว์งามปานนี้เดี๋ยวสิเขามาเบิ่งอีกทีนึงครับโอ้ตัวนึงเดี๋ยวเห็นน่ะ วิบหน้าวิบหน้าอยู่พุ่น เดี๋ยวสิเขาไปเบิ่ง เพิ่นให้เขาไปเบิ่งบ่ผู้ซอยแอ้ เพิ่นให้เขาไปเบิ่งข้างในอยู่บ่
ไปครับ
เขาไปได้เห็นบ่ เออ ครับพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเยี่ยมยามสวนสัตว์เปิดบ้านนาคูครับเขตป่าดงใหญ่ เขต พื้นที่ป่าดงใหญ่ครับ บ้านนาคูตำบลสร้างถ่อน้อย อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญครับ มื้อนี้วันที่ 21 ครับวันพุธที่ 21 เมษายน 2564 ครับ ป่าดงใหญ่เป็นป่าในโครงการพระราชดำรินะครับของ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับทรงมาเปิดป่าดงใหญ่ให้เป็น ป่า พิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตนะครับ ในปี 2538 ที่ผ่านมานะครับซึ่ง การเพิ่นเสด็จมา2เทื่อครับ ปี 38 ก็เว้นไป 2-3 ปีมันก็เสด็จมาอีกเทื่อนึงครับ ก็มา เปิดศูนย์ศิลปาชีพอยู่ โรงเรียน อยู่โรงเรียนบ้านสร้างถนอกนะครับแล้วก็เอา สัตว์อย่างต่างๆมาปล่อยเพราะว่าพื้นที่ป่าดงใหญ่นะครับมีความกว้าง 25,000 ไร่ครับเป็นป่าสาธารณะครับ ตอนนี้ในพื้นที่ของบ้านนาคูนะครับก็รับนโยบายก็คือ พื้นที่เลี้ยงกวางครับ เลี้ยงกวางครับ สวนตอนนี้เป็นสวนสัตว์ ของบ้านนาคูนะครับเป็นสวนดอนปูตานะครับ เลี้ยงกวาง ในพื้นที่นี้ครับ กวางอยู่นี่ก็ ถามผู้ดูแลเพิ่นว่าบอกว่ามี หลักร้อยนะครับหลักร้อย ก็สิมีผู้ดูแล เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลครับซื้อ หาหญ้าหายูมาให้กินครับพูนทางด้านพุ่นนะครับ ทางเขาทั้งพุ่นนะครับทางด้านพุ่นนะครับมี คอกให้อาหารสัตว์นะครับเดี๋ยวมีผู้ดูแล ก็สิมี เงินเดือนเงินดาวอยู่ครับให้อยู่ครับ เดี๋ยวนี้นี่ก็สิมี สัตว์ชนิดอื่นเช่นไก่ป่านะครับ ไก่ป่า ก็เลี้ยงไว้ที่นี่คือกันครับ มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลี้ยงไว้ในกรงแน่มันอื่นก็ปล่อยตามธรรมชาติครับ ตอนนี้ฝนสิตกแล้วครับพี่น้อง ฝนสิตกแล้ว ไกลครับ นี่หอสูงครับ ผู้ใด อยากขึ้นไปเบิ่งครับ <coughs> สูงระดับ ปลายไม้เลยเหรอครับ ขึ้นไปเบิ่งเดี๋ยวเห็นพูนครับ เมืองอำนาจเจริญพลวัน <laughs> ขึ้นไปครับแข็งแรงทนทานดี ไปชมวิวครับหอถังสูงหอสูง หอชมวิวนะครับข้างในข้างบนก็สิมีกรงนกนะครับ เป็นไก่ป่าครับเห็นบ่ ไก่ป่าไก่ป่า ส่วนกวางบ่ฮู้ว่าสงสัยออกไป หาอยากหากินอยู่ทางใดบ่จักนะครับ อันนี้บ่เคยเห็นหลายปานใด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกวางไกลๆครับ แบะครับ แพะครับ แพะกำลังเพิ่งออกลูกครับแพะออกลูก แพะออกลูกตัวเล็กๆน่ารักครับ <laughs> น่ารักมากเลย เหมือนมาหน่อย เดี๋ยวโอ้เห็นแล้วครับกวางอยู่นี่เอง อยู่นี่แบบไรเลยครับเดี๋ยวสิพาไปก่อน โอ้เป็นมารอกินอาหารนี่อยู่นี่ เก็บเลยครับ เห็นบ่พี่น้อง ที่สุด ผมไม่เคยเข้ามาจักเทื่อหลายปีแล้วไปเฮ็ดงานหม่องอื่น โอ้ต้นไม้ก็งามครับต้นไม้ธรรมชาติ เขาบ้านเกี่ยวกันแถวนี้เป็นดอนปูตาครับ เอากวางมาอ้อมไว้ที่นี่ พื้นที่ก็บ่ได้น้อยแล้วครับพื้นที่ตรงนี้ ประมาณจะ เกือบ10 ไร่ประมาณผมว่า นี่ครับ พูด ที่มึงไปแล้วครับ ตัวเล็กๆก็มีเขาน่ารักด้วยโอ้โหเดี๋ยวตามไปดูครับตามไปดู ทั้งสี่ก็มีครับ เอาไปแล้วไปแล้ว โอ้โหไปแล้วครับ คุณครับ ไปแล้วไปแล้ว ยังตัวเล็กๆกัน แล่นน้ำมูโอ้ย ยังไง ตัวเล็กๆกระจงอยู่ นี่ครับ มีแพะมีแกะ ชมสวนกวางครับ โอ้โหบ่ได้เคยเข้ามาโดนแล้วครับกวางนี่หลายสิบปีแล้ว ปี38จนปี64ครับ โอ้นะ ป้าที่โท1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12พูดนะครับพี่น้องป้าที่โท กวางพอดีหน่อยเลยพี่นี่ โอ้ นี่แหละครับ สมเด็จพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระบรมราชินีนาถครับ เพิ่นทรงมองการไกลนะครับ ให้พี่น้องเขาได้ เลี้ยงสัตว์อนุรักษ์นะครับ ถือว่ากวางนี่เป็น สัตว์ใกล้สูญพันธุ์นะครับแต่เขาจะต้องอนุรักษ์ ไว้ในธรรมชาตินะครับ ตั้งแต่ปี38ฮอดปี64พี่น้องบ้านนาคูก็ดูแลมาจั่งซี้ตลอดนะครับ ให้น้ำให้อาหารให้หญ้าในพื้นที่นี้ ก็ฮอดฤดูผลไม้ธรรมชาตินะครับ พวกบักกอกพวกหยังหล่นลงมาพวกบักม่วงนะครับ หล่นลงมามันก็ได้กิน ส่วนอื่นๆที่เป็นประจำก็ คอกให้อาหารครับตัวนี้ ให้หญ้าให้หยังต่างสำหรับผู้ดูแลเพิ่นก็สิเอาหญ้าเอาหยังมาให้ ในช่วงเช้าช่วงแลงนะครับ ดูใกล้ๆหน่อยดูใกล้ๆหน่อย เขางามเลย กวางตัวผู้ครับ เขาสวยงามมากเลยครับ โอ้โหว่าเป็นกวางพันธุ์ใดครับ เดี๋ยวผู้รู้ก็ คอยคอมเมนต์มาด้วยครับเด้อ เดี๋ยวผมเพิ่งมาเห็นผมตอนนี้มีเตรียมฐานข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องกวางมาเลยครับเมื่อพอโดยบังเอิญ เมื่อนี้ เลี้ยงปู่ตา บ้านนาคูครับ เพิ่นเชิญมาเป็นหน่วยคัดกรองโควิด เดี๋ยวเลย ได้มา ร่วมกิจกรรมนำเพิ่นครับ เห็นกวางสวยงามอยู่ในสวนกวางนะครับ ก็เลยเข้ามาถ่ายทำแป๊บหนึ่งครับ จังสิไป ร่วม โอ้ขี่แตก สิไปร่วมกิจกรรมเลี้ยงปู่ตาเพิ่นนะครับซึ่งเป็นประเพณีของ ทุกหมู่บ้านนะครับ ใน เขตตำบลสังทอน้อย แล้วก็อาจจะมีบ้านอื่นนำครับ วันพุธแรกของเดือน6นะครับ จะมี พิธีการเลี้ยงปู่ตาปู่ตาแหกนะครับ เพื่อ เป็นการคารวะบรรพบุรุษแล้วก็เป็นการเสี่ยงทายนำ ว่า พืชพันธุ์ธัญญาหารที่อุดมสมบูรณ์บ่ ว่าความเป็นอยู่ของพี่น้อง ปลอดโรคปลอดภัยบ่การค้าการขาย ไปมาค้าขึ้นบ่จั่งซี้นั่นนะครับ มันเป็นความเชื่อเป็นวัฒนธรรมเป็นจารีตที่ พี่น้อง เขาเฮ็ดมาแต่ใดมานะครับ โอ้ย ออนซอนกวางครับพี่น้อง เพิ่งมาเห็นชัดๆ มื้อนี้ครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นมาเบิ่งนำกันเด้อ โอ้ย มีฮอดแพะครับ โอ้ย คนนี่คือน่ารักแต่ว่าคนนี่ว่า สงสัยพวกแพะพวกกวางขึ้นแห่นกินครับ พวกแพะพวกกวางมักกินโป่งกินโพนกินดินโพนนะครับ แห่นกินจนเพี้ยนเบิดแถวนี้ นั่น พูด พูด ธรรมชาติของเขาครับ อยู่นี่เป็นร้อยครับ บ่ฮู้ว่าอยู่ฝั่งทางพุ้นนะครับ ผมไปยังบ่ทันถึงอยู่ อาจสิมีอาคารพัก เป็นจุดเป็นจุดอยู่ครับ ตอนนี้มันอากาศร้อนครับ นะครับ สิพักอยู่เป็นจุดเป็นจุดนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง เช็คสถานการณ์ ณ ปัจจุบันครับ มีการบวชต้นไม้พร้อมด้วยครับ ต้นไม้แถวนี้ห้ามตัด ห้ามทำลายนะครับ ถือว่าเป็นพื้นที่เป็นร่มเงาให้สัตว์เลี้ยงสัตว์ป่าหมดเลยนะครับ ก็มีพื้น มีหลายตัวหลายอันนี้ คันมันเกินนะครับ ก็ได้ยินว่าปล่อยออกสู่สวนธรรมชาติ ทั่วสู่ป่าดงใหญ่ธรรมชาติครับ ก็ให้มันขยายพันธุ์ในธรรมชาติครับ ได้ยินว่าพี่น้องหลายๆ คนไปหาเก็บเห็ดเก็บหาวในดง หาของป่าในดงนะครับ ก็ไปพ้อกวาง ไปเห็นกวางอยู่หลายนะครับ ก็ถือว่าบ่มีผู้ใดเฮ็ดทำลาย เพราะว่าถือว่าเป็นสัตว์อนุรักษ์ครับ ผู้ใดทำลายก็ถือว่าผิดกฎผิดกฎหมายนะครับ มีโทษมีภัยผิดกฎหมายไปนะครับ เพราะว่ากฎของ <coughs> ป่าอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ ของสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะครับ ก็ได้บอกกฎไว้ มีกฎมีระเบียบของป่าชุมชนครับ พิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิต ทั้งชีวิตคนและชีวิตสัตว์ครับ พี่น้องก็จั่งค่อยมาติดตามอีกต่อไป เดี๋ยวครั้งต่อไปสิมีในพื้นที่ตำบลสังทอน้อยนะครับ มีกิจกรรม มีโครงการโครงงานหลายๆ อย่างของสมเด็จพระบรมราชินีนาถเพิ่นได้วางไว้ให้พสกนิกรชาวไทยได้เดินตามรอยเท้าของเพิ่นนะครับ เพื่อการพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีของพี่น้องชุมชนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหลายๆ หม่องนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ ช่วงนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ กวางยาวกวางไกลพอสมควรครับ โอ้ย สุดคุณครับพี่น้อง กวางไกลกวาง ใหญ่อยู่ จัดเลี้ยง นี่แต่กี้มีได้ยินว่ามีหมูป่า หมูป่ามันทลายคอกออกไปเบิดแล้ว บ่ฮู้ว่าไปอยู่จังไดครับป่าดงใหญ่ก็กว้างพอสมควร แต่ว่ากวางนี่ โอเคครับกวางนี่อยู่กับสภาพแวดล้อมแบบนี้ได้ครับ ขยายพันธุ์ได้หลายพอสมควรอยู่ครับ เห็นมันก็สิมี บ่อน้ำเปิดให้เขากินครับ บ่อน้ำเปิดเติมได้บ่นี่ เปิดเติมให้เขากิน <coughs> ต้นไม้ต้นอะไร ยังอยู่ครับว่าต้นไม้เล็กต้นไม้น้อยทั้งลุมเลยพ่อย่างครับกวางกินหมดครับเพราะเป็นกวางเป็นสัตว์ที่กินได้ง่ายกินง่ายครับ กินใบพืชใบพันธุ์หยังต่างๆได้ หมดซุอย่าง คือเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายครับกินหญ้ากินยูกินใบไม้ใบไหลหยังต่างๆกินได้หลายอย่างครับ นี่มาเบิ่งกันแล้วกันครับ ผู้ดูแลกับปัดกวาดดีครับถนนน้ำคอนกรีต มองเห็นได้ชัดครับ โอ้นั่นก็เป็นของตรงนึงครับ หลายพื้นที่กว้าง โอ้จันซ่อนพี่น้อง เครื่องก็ลมลื่นครับ ป่าปกคลุมเป็นโฮมเป็นเงา เป็นที่อยู่อาศัย ของสัตว์เลี้ยงห้วย ทั้งคุณนี่หอดหมูครับ หมูป่าบ่ โอ้หมูป่าครับ <laughs> นี่สุดแล้วไปบ่เบิดครับกวางอยู่ครับมื้อนี้ น้ำตกสะพนินใบเสมาพันปีว่าซั่น นำไปเบิ่งครับเป็น โอ้นี่ไงใบเสมาครับ โอ้คนอยู่ไกล นะครับใบเสมาครับ ถึงผู้เฒ่าผู้แก่เฮ็ดไว้ แต่สมัยโบราณนะครับตัวนี้ เป็นยุคสีมาแต่ใดเพิ่นว่านะครับตามที่สอบถาม เป็นยุคสีมาแต่ใด นี่ร่องรอยใบเสมาของการบูชา ของ วัฒนธรรมแต่เก่าครับสมัยพุทธสมัยพราหมณ์แต่สมัยตะกี้มันก็บูชากันอยู่แล้วนะครับ เป็นใบเสมาบ่ว่าบ่ฮู้ว่าหินบ่นี่ได้มาจากไสด้วยซ้ำนะครับแถวนี้บ่ค่อยมีหินนะครับ มีแต่หินลูกรังหิน ธรรมดาหินหน่อยยังแต่ว่าบ่มีหิน แบบนี้นะครับ ก็สิเป็นความเชื่อที่นำมาแต่สมัยคนแต่สมัยโบราณครับ มาแกะสลักเป็นรูปใบเสมาแล้วก็กราบถวาย ใน กิจกรรมของ ศาสนสถานกิจกรรมของ ศาสนาพุทธกิจกรรมของพราหมณ์พุทธกับพราหมณ์มานำกันอยู่แล้วครับ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันครับแยกกันบ่ออกครับพุทธกับพราหมณ์ เบิ่งกวางไกลๆครับกวางตัวนี้เชื่องมากครับ ขอจับหน่อยขอจับหน่อยขอจับหน่อย อุ้ยเชื่องมากครับ กวางตัวผู้ครับแต่ว่า ผัดเขาครับ ช่วงเปลี่ยนเขาครับเฮ้ยจับหน่อยจับหน่อย ขอจับหน่อยได้กี่ปีแล้วได้กี่ปีแล้วเรา โอ้โห